ครับ ตรงนี้จะเป็น ป่าโกงกางนะ ป่าโกงกางจะมี คลองมีแม่น้ำ ต้นไม้ก็ใหญ่ อยู่มาเป็นพันปีแล้ว ตรงนี้จะอยู่ติดกับ อพาร์ตเมนต์เดอะไนน์นะนี่อพาร์ตเมนต์ ใครจะอยู่ อพาร์ตเมนต์เดอะไนน์ก็มาได้นะ อยู่แค่ เทียนทะเล เอ้ยบางขุนเทียนเอง